โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับช่อง ดี วี ดี Black ครับ ทำเพื่อ คือตอนนี้ผมคิดคอนเทนต์ได้แล้วครับ นอนคิดตั้งนาน นั่งคิดตั้งนาน ยังไม่รู้คอนเทนต์เลย แต่คือว่าผมไปเจอคลิปหนึ่งครับ สมัยเด็ก คลิปสมัยเด็กผมเลยนะครับ คลิปสมัยเด็กตอนที่ผมเพิ่ง หัดพูดหัดอะไรครับ เพิ่งแบบ รู้จักผู้ใหญ่ครับ แล้วคือเขาให้ทำคลิป แบบกวนๆนะครับ แต่คลิปนี้ก็กวนอยู่นะครับ แบบล้อเลียนรุ่นพี่คนหนึ่งเขาชื่อบางหยิบครับ เขาเป็นคนที่ เป็นโรคนะครับ เป็นโรคเลยอะแบบอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องจับนู่นจับนี่ ต้องแบบว่า เหมือนคนไม่นิ่งอะครับ เหมือนคนมีอาการนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลองเอาคลิปนี้มาลงเป็นคอนเทนต์ดูคลิปตัวเองตอนเด็ก ครับ แต่ดูดูก็ดูเฉยๆเนี่ยครับ มันไม่ได้ว่ามีดูแล้วไม่ขำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์ขนาดนั้นครับทำแค่ดูคลิปตัวเองตอนเด็กเฉยๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปดูเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปกัน
แม่งมันช้าเลยนะ
ก็แต่คุณไม่อยากเดินแบบเดียวกันกับเขา
เหี้ย ไอ้บอกไม่ไหวแล้ว
ผมว่าคุณน่ะควรจะวางปืนลง
กูกินและลายกูไม่อยากทำมันนะมึงไอ้เด็ก
ผมอยากเคารพผู้ติดตาม
เอ้ยสัตว์
อ๋อแล้วบางทีดีดเป็นแบบนี้เหรอ
ได้
ดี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 
แต่คุณจะดูตามผมมาเลย
แค่สรุปบางยิ้มเขาจะเอาอะไร
อะ
สรุปบางยิ้มเขาจะเอาอะไร
เขาโกรธผม
หมดเรื่อง
เรื่องที่ผมวิ่งหนีเขา
แล้วทำท่าไง
ได้เงี้ยอุ้ยสัตว์ไม่ของใช้จะเรื่องทุกอย่างเลยเหี้ย
เชิญคุณปล่อยผม ผมจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่า
แม่งเลย
เขาจะใช้ให้มึงไปทำอะไร
แม่กูร้านอยู่ไม่เห็นนะกูบอกเงี้ย
เขาจะใช้มึงไปทำอะไร
ให้ไปซื้อของเขา
สถานะ
จะ เริ่มมีพลังแล้วขอไปต่อยพึ่งก่อน
เห็นแล้วใช่ไหมครับ โอ้เป็นคลิปที่น่าอายมาก ไม่น่าทำเลยครับ แต่คือผมทำเพื่อคนดูครับ งั้นก็ฝากดูกันเยอะๆด้วยนะครับ แบบคลิปนี้ผมก็ ตอนนั้นนะ Facebook เพิ่ง เริ่มแบบได้ไม่นานครับ ได้ประมาณ ห้าพัน ไลค์ พันเจ็ด คอมเมนต์ กับคลิปนั้นนะครับ ผมก็เลยอยากลองเอามาลงให้ ท่านผู้ชมดูคนดูดูบ้าง แบบน้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆป้าๆน้าอาดูกันบ้างครับ มันก็เป็นคลิปที่ตลกคลายเครียดได้ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวก็ผมเอามาลงให้ดูเฉยๆ ก็คิดว่าคงคลายเครียดได้ครับ คงทำให้คนแบบขำได้อะทำให้คนแบบมีนี่ได้ครับ มีแรงไปทำงานขำมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปไปหน่อย ปิดคลิปไปหน่อย ไปกัน